ถ้าวันๆพี่น้องงานดุนยาทำให้เราออกห่างจากการอิบาดะห์ของอัลลอฮ์พึงรู้เอาไว้นี่แหละจะเป็นชีวิตที่ไม่มีบารักัตแล้ว พี่น้องมีโอกาสมาเรียนใครว่าอย่าไปสนนะ แหมดูทำกระแดะเว้ยไปเรียนกันเว้ยแหมทำอันเล่มกูละเห็นแล้วกัน ปล่อยเขาพี่น้อง เพราะชีวิตเราต้องเอาตัวเราก่อน ถ้าเราไปสนใจเขาเราก็เป็นเหมือนเขามันไม่ต่างอะไรต้องพยายามทำยังไงให้ชีวิตของเราเนี่ยเข้าใกล้ชิดต่อการอิบาดะห์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา แล้วก็ถามตัวเราด้วยนะพี่น้องผมอยากให้พี่น้องจำอันนี้ไว้เป็นข้อคิดในหัวใจแล้วก็ลองค่อยๆหาคำตอบในชีวิตไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆก่อนจะตาย ฟังให้ดี ชีวิตนี้ มีอะไรเป็นผลงานใหญ่ ในงานศาสนาของอัลลอฮ์บ้าง ชีวิตเราเนี่ยพี่น้อง เป็น เคยลองดูสิ นั่งเฉยๆแล้วก็นึก ตั้งแต่เป็นเด็กอาเกนบาเล็กพอเอาตั้งแต่อายุ15จนกระทั่งถึงวันนี้50เอากระดาษมาหนึ่งแผ่นพี่น้องเขียนเลยว่างานอะไรที่เป็นงานศาสนาที่ยิ่งใหญ่และจะติดตัวเราไปเข้าเฝ้าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา มียังผลงานอะไรสักชิ้นหนึ่ง เคยสำรวจไหม ละหมาดคนอื่นทำเราทำ บวชคนอื่นบวชเราบวช ซะกาตคนอื่นซะกาตเราซะกาตแล้วมีอะไรที่เป็นผลงานเด็ดๆในชีวิตเราที่เรียกว่ากริบเลยเนี่ยแล้วจะเอาไปโชว์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามีอะไรแบบไหนหรือยัง นึกดูให้ดีตรวจสอบชีวิตเราให้ดีท่านอุมัรอิบนุคอฏฏอบบอกฮาซิบูอัมฟุซะกุมประโยคนี้ไม่ได้พูดเล่นๆนะพี่น้อง พูดเพื่อที่จะให้พวกเราได้พิจารณาตรวจสอบตัวของเราว่าถ้าเราต้องตายวันนี้มีงานอะไรที่จะเอาไปโชว์กับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เราอ่านอัลกุรอานสวรรค์ของอัลลอฮ์นะเลอค่ายิ่งใหญ่สวยงามและเราบอกว่าเราจะเอางานธรรมดาธรรมดาเนี่ยเอาไปเสนอกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นไปได้ไหมพี่น้อง เอางานธรรมดาธรรมดาเพื่อจะไปเอาสวรรค์ของอัลลอฮ์พี่น้องลองหาคำตอบหน่อยว่ามันเป็นไปได้มันเหมาะสมสมควรไหม กับชีวิตเราแล้วเอาสักงานหนึ่งพี่น้อง เอาให้มันเปรี้ยงเปรี้ยงสักงานหนึ่งที่เราจะนำเสนอกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาว่านี่คือโอกาสที่อัลลอฮ์ให้ข้าพเจ้ามาดุนยานี้ทำงานนี้เพื่อจะนำไปเสนอกับอัลลอฮ์ในวันกิยามะห์คืองานอะไร